สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับวันนี้มาอยู่กับผมเชฟต๊ะ Channel ครับพี่น้องมาพี่น้องมาวันนี้เป็นเมนูแซ่บๆนะครับมาฝากพี่ฝากน้องครับผม ก้อยเป็นตอนครับพี่น้องแกมครับต้นหอมผักชีจีนโหระพาครับ บักทั่วกับมีกระเทียมครับพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันนะครับนี่บรรยากาศกับฝน แต่ฝนตกไงครับพี่น้องมามา ก้อยตอนนะครับแซ่บๆน้ำลายแตก <laughs> ขม อืม ผักชีจีน อืม กระเทียมพี่น้อง อืม ครับ ไม่ได้กินโดนแฮะอู้คำยังไง อืม ย่านแต่ฝนสิห้ำล่ะพี่น้อง เหมือนมาแฮะ อืม อืมลมมาแล้ว ตกมาแล้วได้รอบหนึ่งฝน ตกมาแล้วรอบหนึ่ง พอแต่ฝนงานเข้าหนึ่ง ก็ลงมาถ่ายคลิปครับพี่น้อง ขึ้นอยากก้อยเป็นตอนน่าแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ มามาพี่น้องมาคำใหญ่เด้อ แซ่บพี่น้อง เนี่ยสดๆเลย ซอยมาสดๆเลยนี่ อืม เอาอย่าใส่ซอส เต็มคำ อืม จะว่าตกเด้อ แซ่บพี่น้องแซ่บ มามาครับ อืมครับยังไง อืม สุดยอดเลย อืม อืม ฝนตกเลยพี่น้อง สิได้ปิดคลิปไปนี่ครับ อือ ฝนตกอยากฝนตกแล้วบาดนี้ อืม กำลังสิแซ่บ เดี๋ยวฝากตกแห้งเด้อ อ๋อ ตกแล้วพี่น้อง ฝนตกแล้ว เอาพี่น้อง มันนี่ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับฝนมาแล้วพี่น้องโอ้ยกำลังสิแซ่บ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เซฟต๊ะนะครับพี่น้องมื้อนี้ฝนไหลครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวจากลาเพียงส่ำนี้นะครับผมสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ เอา เศร้าเศร้าพี่น้อง ฝนเศร้า <laughs> ฝนหยอดไม่ได้ซื้อกินตัวที่บ้านเอา ฝ่าฝ่ามีดวงอยู่สันแนวเนี่ย โอ้เกือบปิดคลิปแล้ว อืม กำลังจะแซ่บนะ ไปกันครับพี่น้อง ฝนขึ้นยังสีหยอดมาอีกอ่ะ เอา ไปแท่ละบ้าน ฝนกันเด้เนาะพายุกับเขาแล้วบ้าง เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเซฟต๊ะนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวจากลาไปเพียงส่ำนี้นะครับจังไปพอกับคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ฝนมาอีหลีพี่น้อง ฝนมาอีหลีฝนมาอีหลี